สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็จะไปสัมภาษณ์น้องส้มนะคะน้องส้มเพิ่นฝันนะคะฝันคักฝันแน่ฝันว่าบ้านข้างๆเพิ่นเป็นงานบุญนะคะ เป็นทั้งสองหลังนะคะ เป็นงานบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นบ้านเลขที่อันใดจะไปชมน้ำกันนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องเลยเด้อค่ะเด้อ เบิ่งคนหน่อย
เข้าไปหายาเข้าวันนี้
เบิ่งคนหน่อยใส่เสื้อผ้าสิพาไปหายาใส่
มันนั่นล่ะ
เดี๋ยวเนี่ย
เออ
สิบ่หายบ่แต่เขาหายแต่วันพาเดี๋ยวนี้บ่หายแม่นบ่
บ่
เศร้าหายแล้วบ่
เอาเห็นแล้วไปผูกแขนมาแล้ว
ผูกแขนใส่น้ำหลวงพ่อเต
อาจารย์ไหม ต้องหลวงพ่อไหม
ตั้งแต่ไปผูกแขนมาเศร้าหายแล้ว โอ้ยหายไปหายมาเพิ่นก็สิค้านหายแล้ว พอเดือนไป
เดือนกว่าเลย
เดือนจักมื้อแล้วน้องส้ม
เดือนจักมือวะมันเดือนที่หยัง
มื้อนี้วันที่8เขาคลอดมื้อไหน
วันที่27
เดือน
เดือนกี่วัน
10กว่ามื้อแล้ว
แม่น
เดือนสิครึ่งแล้วเนาะ เดือนใกล้ครึ่งแล้ว คือได้ยินข่าวว่าฝัน
ฝันอยู่เฮียนเย็บผัดกับเฮียน
เฮียนแบบเนี่ยบ้านใกล้ๆเนี่ยเพิ่นเป็นหยัง
มันเป็นงานศพสองหลังติดกัน
งานศพไผงานศพคืองานบุญ
งานศพ
บ่ งานศพไผตาย
บ่รู้ว่าไผตาย
บ่
ฝันว่าเป็นเฮียนงานศพคนหลายหลายเต็มเฮียนอยู่
แต่ว่าบ่เห็นศพมันบ่
บ่เห็น
จัดงานใส่กันสองหลังเลย
แม่น คนเต็มบ้านเลย
เต็มบ้านหลังใด
เต็มบ้านหลัง
บ้านหลังเนี่ย
แม่น
ใกล้ๆกันนี่สองหลังเลย คนมาหยังคนมาซอยงานหรือมาหยัง
คนมาซอยงาน
บ่
มาฝักหมูฝักเนื้อ
อ๋อ บะไอมาสับหมูสับเนื้อซอยกัน
จ้า
แล้วเพิ่นแบ่งให้คนบ่แจกคนบ่ ในฝัน
ในฝัน เพิ่นเฮ็ดสู่คนกินเลี้ยง
เลี้ยงคนเลี้ยงคน คล้ายๆเป็นงานศพแต่ว่าบ่เห็นศพ
จ้า
เลี้ยงคน บ้านเลขที่จำได้บ่นี่บ้านเลขที่ใดนี่
จำบ้านเลขที่เพิ่นบ่ได้
ยาย สลายยาย ถ้าจำบ่ผิดบ้านเลขที่อันนี้มันเป็นเฮียนมียพัดมันเป็น18ด้วยเนาะน่ะเละ
ไม่รู้สิ
บ้านหลังนี้18แล้วหลังก็53
ถามยายแล้วมันบ่
ถามยาย
ถามยายมาแล้ว ถามยายไปแล้ว แต่ว่าน้องสมว่าบ่รู้แต่ว่าไปถามยายมันบ่
จ้ะ
บ้านตรงข้ามนี่เป็น18บ้านเลขที่ข้างๆกันเป็น53เป็นงานทั้งสองบ้านเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเลี้ยงคนนะคะเพิ่นบอกว่าคล้ายๆว่างานศพแต่ว่าบ่เห็นศพเนาะ
จ้ะ
เคยฝันแบบนี้บ่
บ่ค่ะ
สิพาคนน้อยไปไสนี่
ไปบ้านย่าจ้ะ
เอารถหยังไป
รถใหญ่
เอาไปยังไปผูกแขนบ่
ไปเล่นน้ำยานะพ่อ
แต่ลูกอ่อนฝันเด้อพี่น้องฝันแต่มื้อใดนี่
ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะ
บ่สิซื้อว่าลอตเตอรี่บัดห้าลูกให้โชคนั่นเด้
ว่าสิซื้อไว้จักใบอยู่จ้ะ สิซื้อตัวเฮียนซื้อเลขเฮียนพุ่นน่ะจ้ะตีบ่เป็น
ซื้อแต่เลขบ้านเพิ่น
จ้ะ
สองหลังนี่
จ้ะ
ระหว่างเลขบ้านบ้านหลังหนึงเป็น18บ้านหลังหนึงเป็น53น้องสมมักโตมักหลังใด
มัก53จ้ะ
มักเลข53
ค่ะ
ถ้าสิซื้อนี่ถ้าสิซื้อ53นี่สิเน้นบนหรือเน้นล่าง
เป็นลาง
อ๋อน้องสมเพิ่นว่าเพิ่นมัก53เน้นล่างเด้อพี่น้องเฮียนบ้าน53นี่เพิ่นขายของนำด้วยเนาะเพิ่นขายของพร้อมแต่ว่าบ้านเลขที่18บ่ได้ขายของเนาะแต่ว่าเป็นงานคือกัน ถ้าว่างานศพก็บ่เห็นศพมันบ่
ค่ะ
บ่แม่นเพิ่นเอาศพไปแล้วแล้วก็เลี้ยงคนมันบ่
น่าจะแม่นค่ะอาจจะไปป่านแล้วผู้ใด
คนเต็มเลยแมันบ่
ค่ะ
ฝันเวลาเดี๋ยวเราสิแกล้งให้จังได
แม่นค่ะก่อนสิตื่น
ก่อนสิตื่นรอตี4ตี5นี่บ่
ค่ะ
เบิ่งเด้อพี่น้อง ฝันหน่อยๆนะคะน้องสมว่าฝันบ่หลายฝันว่าบ้านตรงข้ามเนี่ยสองหลังหลังติดกันหลังหนึงเป็นร้านค้าหลังหนึงบ่ได้เป็นร้านค้านะคะ เป็นงานหลังหนึงบ้านเลขที่18อีกหลังหนึงเป็นบ้านเลขที่53ที่แรกน้องสมว่าบ่รู้นะคะ ไปถามย่ายย่ายบอกว่าเป็นบ้านเลขที่18กับ53ทั้งหมดทั้งมวลนี่เพิ่นมัก53ล่าง
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวเพิ่นจะไปซื้อลอตเตอรี่นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปใส่กระดาษให้น้องสมเพิ่นว่าเพิ่นสิฟ้าวพาหลานไปบ้านยานะคะเดี๋ยวสิสรุปใส่กระดาษให้เด้อขอบคุณหลาย ๆ ที่เอาแนวทางมาฝาก FC ให้ FC โชคดีกับน้องส้มนะคะ เดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้นะคะค่ะนนทิยาจะสรุปนะคะน้องสมฝันนะคะฝันเกี้ยวบ้านเลขที่นะคะ เป็นบ้านเลขที่18กับ53นะคะ18กับ53เป็นงานนะคะ บ้านสองหลังบ้านติดกันนะคะ บ้านเลขที่53นี่จะเป็นร้านค้านะคะ แต่ว่าส่วนตัวน้องสมนี่เพิ่นว่าเพิ่นมัก53เน้น53เพิ่นจะไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซ้ำนี่นะคะนนทิยาสัมภาษณ์โดนบ่ได้ลูกเพิ่นให้นะคะ เพิ่นจะพาไปบ้านยาเพิ่นนะคะ อ่านทายทำคลิปเนี่ยก็ ตามมาตรฐานแล้วก็8 นาทีขึ้นไปนะคะนนทิยาจำเป็นอย่างยิ่งต้องถ่ายภาพอย่างอื่นประกอบตัวเลขเพื่อจะให้เต็มเวลาถึง8 นาทีขึ้นไปนะคะ ถึงจะมีรายได้ตรงนั้นนะคะ หลายๆท่านหลายๆคนก็รอคุณแม่หมอนะคะ ถ้าจักหน่อยเด้อค่ะ เดี๋ยวนนทิยาจะสัมภาษณ์แม่หมอนะคะ ว่าเพิ่นฝันหรือยังนะคะ เพราะว่าเลขความฝันกับเลขสูตรคำนวณนี่จะบ่คือกันเด้อค่ะ เลขความฝันเพิ่นฝันเฮาจังจะสามารถถ่ายทำเป็นคลิปได้นะคะ ถ้าเพิ่นบ่ฝันจะบ่มีแนวทางเอามาลงให้นะคะ ก็ต้องรอว่าเพิ่นฝันนะคะ แต่ว่าสูตรคำนวณนี่เลขออกปุ๊บเพิ่นสามารถคำนวณได้เลยนะคะ ก็ได้เอามาลงต่องวดได้นะคะคำนวณนี่คำนวณเลยนะคะ แต่ว่าฝันนี่บ่สามารถกำหนดฝันมื้อใดได้นะคะ ถ้าเพิ่นฝันนนทิยาจะถ่ายทำคลิปให้ชมนำกันนะคะ แต่ว่าสรุปว่าคลิปนี้นะคะ เป็นเลขความฝันของน้องส้มนะคะ เพิ่นฝันว่าบ้านตรงข้ามเพิ่นเป็นงานนะคะ บ้านสองหลังติดกันเป็นงานศพ แต่ว่าบ่เห็นศพ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวเลี้ยงคนนะคะ ทั้งสองหลังนะคะ เป็นบ้านเลขที่ 18 กับ 53 นะคะ ส่วนโตเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักเลข 53 เพิ่นมัก 53 ล่างนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ ใกล้ๆมือเฮาจังมาลุ้นนำกันนะคะ ว่าน้องส้มจะฝันสามโตบ่หรือจะเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนนทิยาถ่ายทำให้เป็นแนวทางนะคะนนทิยาก็ขอจบคลิปแนวทางของน้องส้มไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ สำหรับผู้ใดรอเลขน้องไอติมนะคะนนทิยาก็ลงไปแล้วนะคะงวดที่ผ่านมาน้องไอติมฮ้องไห้เอาลอตเตอรี่เป็น651หรือ751นะคะ เลขออก951นะคะ งวดนี้เพิ่นก็บอกต่องวดแล้วเป็นประโยคแรกเว้าครั้งแรกเพิ่นว่า130นะคะ ตอนท้ายๆเพิ่นว่า120นะคะนนทิยาก็ลงให้แต่120นะคะ เดี๋ยวใกล้ๆมื้อนะนนทิยาจะไปตามให้ว่าเพิ่นจะเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่สรุปว่าจะเป็น120หรือ130กันแน่นะคะแล้วก็จะไปตามว่าเพิ่นจับลอตเตอรี่บ่นะคะงวดนี้เพิ่นจะจับลอตเตอรี่ใบใดนะคะเฮาก็ค่อยติดตามนำกันนะคะให้คลิปนี้ก็มีแต่เลขน้องส้มนะคะ ขอให้ FC สุขๆมันๆกันแนวทางของน้องส้มนะคะ